สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่างการใช้ Passive Voice ในงาน Front Office นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจหรือยังไม่รู้ว่า Passive Voice คืออะไรนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูที่คลิปที่มีชื่อว่า Passive Voice ใน 2 นาทีค่ะ เอาละค่ะ อย่างที่เรารู้ Passive Voice จะประกอบไปด้วยประธานหรือสิ่งที่ถูกกระทำตามมาด้วย verb to be
Is am are หรือ was were
และตามมาด้วยกริยาช่อง 3
ตาม ed หรือผันรูปอะเธอ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ที่เราจะใช้ในงานโรงแรมเป็นกรณีที่เราต้องการแจ้งรายละเอียดต่างๆ หรืออัปเดตสถานการณ์ให้กับแขกทราบ ตัวอย่างของ Front Office วันนี้เปียมีมาให้ทั้งหมด 10 ประโยคนะคะ ไปดูกันเลย The rooms are fully booked. The rooms are fully booked. ประโยคนี้มันจะแปลว่าห้องจองเต็มหมดแล้วนะคะ ประธานหรือ rooms เนี่ยเติม s มีหลายห้องใช่ไหมคะ นี่คือสิ่งที่ถูกกระทำตามมาด้วย verb to be ในกรณีนี้เราใช้ are แล้วก็ช่อง 3 ก็คือเติม ed นะคะ book ตัวนี้แปลว่าจองนะคะ มาจาก book ตัวนี้ แปลว่าห้องจองเต็มแล้วค่ะ เราไม่จำเป็นต้องบอกเลยค่ะว่าใครจองห้องนี้ เราแค่จะบอกว่าห้องมันเต็ม รายงานแขกเห็นไหมคะ นี่คือตัวอย่างของการใช้ Passive Voice ไปนะคะ อย่าลืมนะ โครงสร้างของ Passive Voice คือประธานหรือสิ่งที่ถูกกระทำตามมาด้วย verb to be และตามมาด้วยกริยาช่อง 3 ที่เติม ed หรือผันรูป เอาละ The luggage is already sent to your room. The luggage is already sent to your room. กระเป๋าส่งขึ้นห้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ บริการรวดเร็วทันใจ
ทีนี้เห็นไหมคะว่า luggage คือสิ่งที่ถูกกระทำ verb to be คือ is ตัวนี้ ส่วน sent เป็นกริยาช่องที่ 3 ที่แปลว่าส่งเนาะ ถูกก็คือกระเป๋าถูกส่งขึ้นไปบนห้องแล้วเรียบร้อย send มาจากคำว่า send นะคะ send นั่นเอง The beer was taken from the minibar. The beer was taken from the minibar. เบียร์ถูกเอาออกไปจากมินิบาร์ค่ะ
ไม่รู้ใครเอาไปอะแต่มันไม่มีอะจ่ายตังค์มาซะดีๆเลย
นะคะ อย่างมินิบาร์เนี่ยชอบหายไปแบบไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะ แล้วก็แขกมักจะบอกว่าไม่ได้ทานจ้าฉันไม่ได้ดื่มมาเนาะประธานคือเบียร์ค่ะ was อันนี้คือเป็นอดีตนะคะ ก็เลยขออนุญาตใช้ was ตามมาด้วย taken นะคะ ซึ่งเป็นกริยาช่องที่ 3 ของ take นั่นเองค่ะ Your key is reissued already. Your key is reissued already. ออกกุญแจใหม่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บางครั้งนะคะ Front Office เนี่ย ถ้ายังใช้เสียบเข้าเสียบออกอะไรเงี้ย แขกมักจะมาติดต่อให้เราทำกุญแจให้ อันนี้เรายื่น key ให้แขกแล้วเราก็พูดไปสวยๆเลยว่า Your key is reissued already. ประธาน key verb to be is และกริยาช่อง 3 reissue มาจาก reissue อันนี้แค่เติม ed เฉยๆค่ะ ต่อไป Your bill is all prepared. Your bill is all prepared. เตรียมบิลเรียบร้อยแล้วค่ะ Bill ประธาน หรือสิ่งที่ถูกกระทำ verb to be ตัวนี้ใช้ is เพราะว่ามีแค่ bill เดียวนะคะ กริยาช่อง 3 prepare ซึ่งมาจาก prepare เฉยๆ เตรียมบิลเรียบร้อยแล้วค่ะ Your request is accepted. Your request is accepted. คำขอของคุณได้รับการตอบรับค่ะ ลองนึกถึงในสถานการณ์ที่แขกขอห้องอัปเกรดฟลอร์สูง ขอสองเตียงอะไรเงี้ย เราสามารถพูดไปตอบอีเมลไปว่า Your request is accepted ได้นะคะ Request คือสิ่งที่ถูกกระทำ verb to be กรณีนี้เป็น is และกริยาช่อง 3 คือ accept นะมาจาก accept ตัวนี้นี่ค่ะ ออกเสียงว่า accept. Your room is upgraded to presidential suite. Your room is upgraded to presidential suite. ห้องคุณได้อัปเกรดเป็นห้องสวีทที่ใหญ่ที่สุดในโรงแรมเลยค่ะ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
อย่างที่เราเห็นนะคะ room คือสิ่งที่ถูกกระทำ is verb to be และ upgraded upgrade มาจาก upgrade เติม ed ค่ะ ไปค่ะ Your credit card was stolen. Your credit card was stolen. บัตรเครดิตของคุณโดนขโมยไปค่ะ
เฮ้ยแล้วฉันจะจ่ายตังค่าห้องพักยังไงล่ะทีเนี้ย
ยกตัวอย่างให้เห็นละกัน เวลาของอะไรโดนขโมยนู่นนี่นั่น เราจะมักจะพูดอย่างนี้ เราทวนคำพูดแขกอะไรเงี้ยว่า Your credit card was stolen. ของบัตรเครดิตคุณโดนขโมยไปหรือคะ อย่างเงี้ยก็พูดได้ ประธานคือ credit card verb to be คือ was เพราะว่าโดนขโมยไปแล้วเป็นช่องที่สองเขาเรียกว่าเป็นอดีตนะคะ ช่องที่ 3 stolen มาจากคำว่า steal steal ที่แปลว่าขโมยนั่นเองนะคะ Your room is changed to 225, please. Your room is changed to 225, please. ห้องของคุณเปลี่ยนเป็นหมายเลข 225 นะคะ อันนี้กรณีที่เราเปลี่ยนห้องให้ลูกค้านะคะ เราสามารถแจ้งหมายเลขห้องเขาเป็นประมาณนี้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไม่พูดเบอร์ห้องแขก เป็นคำพูดเนาะ ส่วนใหญ่เราจะเขียนให้แขกเอานะคะ ไปต่อค่ะ Your room คือประธานที่ถูกกระทำ is คือ verb to be และ change มาจากช่องที่ 1 คือคำว่า change ที่แปลว่าเปลี่ยนนะคะ นี่แค่เติม ed เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ค่ะ แล้วเราก็จะสะสมประสบการณ์เองว่าอันไหนเติม ed และอันไหนเปลี่ยนรูปนะคะ ไปต่อค่ะ อ้าวทำไมลูกศรมาก่อน Your complaint is received. Your complaint is received. ได้รับเรื่อง complaint ไว้แล้วนะคะ เวลาที่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะไม่พูดกันหรอกประโยคนี้ แต่ว่าเขาจะใช้เขียนหรือพิมพ์อีเมลนะคะ Your complaint is received. Your complaint is received นะคะ ซึ่ง received มาจาก receive <laughs> แค่เติม ed นะคะ The end อ้าว จบแล้ว จบไวมาก นี่เป็นตัวอย่างของ Front Office ถ้าอยากดูตัวอย่างของแผนกอื่นๆ กดเลือกชมได้เลยค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและรับฟัง บ๊ายบาย